ทุกคนผมมีรายได้มาอวดอีกแล้วนะ วันนี้ผมทำแอปพลิเคชัน droprich ซึ่งมันสร้างรายได้แบบรายวันเลยนะ ทีนี้การที่เราจะมีรายได้เนี่ยนะมันก็เกิดจากผลงานที่เราไปแบ่งปันความรู้ดีๆ ทักษะดีๆให้กับผู้คน วันนี้ก็เช่นกันนะผมออกไปแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับผู้คน ผลงานเลยเกิด ท่านเห็นไหมตอนนี้นะโบนัสที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับเกิดขึ้นแล้วผมสามารถนับคลิกถอนได้เลย ขั้นตอนง่ายๆครับเราคลิกมาที่ cash ครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรามาที่คำว่าถอนครับ แล้วเราก็ระบุจำนวนเงินนะครับ ตอนนี้จำนวนเงิน 8,740 บาทนะครับเราทำการกดให้หมดเลยนะ8,740 บาท นะครับตอนนี้ระบุเรียบร้อยให้เรามาที่นะ done นะหลังจากนั้นทำการถอน Rich Point 1 Rich Point เท่ากับ 1 บาทนะครับเงินที่จะออกมาก็อยู่ที่นะ8,000กับ5บาทจุด80 สตางค์นะครับตรงนี้เราทำการเลือกเลยนะครับเข้าบัญชีนะหลังจากนั้นทำการถอน และรอการยืนยันส่งเลข OTP มาให้เรานะครับเข้าใน SMS โทรศัพท์มือถือของเรา หลังจากนั้นกดถัดไปทำการเรียบร้อยนะครับ ต่อจากนี้เรามาดูว่าเงินจะเข้าบัญชีเราอย่างเย่นะครับมาแล้วตอนนี้นะครับมาแล้วนะครับเห็นให้เห็นแล้วตอนนี้นะครับเงินจะเข้านะครับ8,005 บาทกับ 80 สตางค์แล้วทีนี้มาดูนะครับว่าในบัญชีธนาคารเราจะมีเงินเด้งมาหรือเปล่านะนับเลย 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 นี่ไงครับมาแล้วนะครับเงินเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วนะครับกับธนาคารกสิกรไทย นี่คือการนับถอนเงิน Rich Point จาก droprich นะครับก็อยากจะเรียนเชิญเพื่อนๆทุกคนนะครับที่กำลังมองหาโอกาสช่องทางรายได้ หรือต้องการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆที่ท่านกำลังเกิดขึ้นตอนนี้ droprich เป็นตัวช่วยอย่างหนึ่งที่จะให้ท่านเนี่ยนับก้าวไปสู่จุดนะที่ท่านต้องการได้แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ